อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่ร้านชื่อว่า Ryoku Cafe อยู่สุขุมวิทสามสิบห้าสุดซอยเข้ามาปั๊บโอ้โหเป็นโอเอซิสกลางใจกรุงเทพเรียวกุเขาแปลว่าเขียวชอุ่มแนะนำให้มาเลยนะคะเรามาคุยกับเจ้าของร้านคุณชมพูนุชเดชทองพงษ์น้ำตาลสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เข้ามาร้านสวยมากผู้หญิงผู้หญิงอ่ะเล่าธีมของร้านหน่อยสิจ๊ะ
ค่ะ ร้าน Ryoku Cafe นะคะ มันแปลว่าสีเขียวนะคะ ซึ่งเราเข้ามาจะรู้สึกว่าเป็นเหมือนโอเอซิสใจกลางเมืองเลยค่ะ เพราะว่าเข้ามาจะมีต้นไม้เยอะมากๆ
ค่ะ
แล้วก็
หายใจโล่งปอดเลยต้นไม้เยอะมากเขียวชอุ่ม
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวร้านเราอะค่ะ สามารถรองรับได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ที่นั่งเลยนะคะ
โอ้ปิดร้านมี private party ของคุณได้เลยจ้ะไปเริ่มกันตั้งแต่เมนูแรกสิจ๊ะ
จะเป็นตัวเรียวกุพรีเมียมนะคะ signature ของทางร้านค่ะ เป็นตัวซูเฟ่แพนเค้กสูตรจากโอซาก้านะคะ ก็คือจะเป็นแพนเค้กนุ่มๆค่ะ
ว้าว
แล้วก็ทานคู่กับ whipped butter มี honeycomb นะคะ แล้วก็เป็นไอศครีมวานิลาพร้อมด้วย flower syrup ค่ะ
เหมือนคุณนั่งทานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลย Presentation สวยมากเมนูที่สองจ๊ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นตัว mille-feuille ค่ะ ก็จะเป็นตัวแป้ง puff pastry ค่ะ แล้วก็เป็นครีม
ค่ะ
mixed berry ค่ะ แล้วก็ตกแต่งมาด้วยผลไม้ ซึ่งมีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่
ค่ะ
แล้วก็ตัวราสเบอรี่ค่ะ
มันเป็นชั้นๆ mix berry เลยก็จะมีความหอมละมุนมากเลยนะคะไปเมนูที่สามสิจ๊ะ
ค่ะ เปรี้ยวหวานค่ะ parfait mint melon ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแป้ง
ค่ะ
puff pastry เหมือนเดิมค่ะแล้วก็
สวยเลย
ทานคู่กับเมลอนญี่ปุ่น พิเศษเลยจะมีตัวพุดดิ้งเป็นสูตรของทางร้านด้วยค่ะ
อืมอันนี้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะทานแบบนี้แล้วก็มีแป้งเพรสที่อยู่ข้างบนกรอบกรอบหอมหอมค่ะ
ค่ะ นอกจากของหวานแล้วนะคะ ที่ร้านก็ยังมีของคาวค่ะ เพราะว่าเราเสิร์ฟแบบ all day brunch นะคะ ก็จะเป็นตัว
ค่ะ
smoked smoked salmon ค่ะเป็นแป้ง
ค่ะ
sourdough ค่ะ แล้วก็มีทานเป็น onion dip แล้วก็คู่กับตัว smoked salmon ค่ะ
ค่ะ
ราดด้วย balsamic sauce ค่ะ
มามื้อไหนก็ได้เพราะว่าเขาเป็น
อืม
all day dining พูดง่ายๆยังไม่จบแค่นั้น
ค่ะ ค่ะ
เรายังมีสปาเกตตี้จ้ะ
สปาเกตตี้เมนไตโกะซอสนะคะ เราก็ทานคู่กับกุ้งย่างค่ะ ตัวเส้นสปาเกตตี้เราจะเสิร์ฟในแบบ
ค่ะ
al dente นะคะผัดคู่กับซอสที่เป็นส่วนผสมของเมนไตโกะจะให้รสชาติเค็มนิดๆ
ค่ะ
แล้วก็นัวๆค่ะ ทานคู่กับกุ้งที่ย่างในความสุกกำลังดีค่ะ
นี่เรียกว่ามาที่ Ryoku Cafe คุณได้ครบจบที่นี่เลยร้านเราเปิดกี่โมงจ๊ะ
ร้านเปิดตั้งแต่ แปดโมงจนถึง สองทุ่มนะคะ ทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ
หรีดว่าที่นี่เหมาะบรรยากาศได้เป็นโอเอซิสกลางใจกรุงเทพ Ryoku Cafe สุขุมวิทสามสิบห้าหรีดการันตีให้เป็นอร่อย เลิศ
เลิศค่ะ
เชิญมาได้ที่ร้าน Ryoku Cafe ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท สามสิบห้า ตรงเข้ามาสุดซอย ร้านอยู่ทางขวามือ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ Ryoku Cafe สุขุมวิท สามสิบห้า เพียงคุณแค่ใช้ เอ เอส Point หนึ่งคะแนนจะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด ค่ะ ต้องขอขอบคุณ เอ เอส มาก ๆ เลยนะคะ ที่ช่วยแนะนำร้าน Ryoku Cafe ของเราให้เป็นที่รู้จักค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ